นี่หน่วยสุกมันพี่น้อง เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่ง นี่ ยอดมัน มาเข้าป่าอีกแล้วพี่น้อง หาอยู่หากิน เด้อ ห้าสามคนพี่น้อง ทีมงานสามคน โอ้นี่เขาเจ้ากำลังปลูกต้น ต้นดู เหมือนใส่รองเท้าบูทแล้วพี่น้อง รองเท้าบูท เข้าป่า อย่า อย่างงูเงี้ยวเขี้ยวคอ เฮ็ดเฮ็ดเพิงหยังก่อ หาไม่เคลียร์กัน มาพอ เขาเจ้าก็มาหากินคือกัน เฮ็ดเพิงอยู่ค่าตี
จ้า มองก็จ้ะ
เข้ามาพอดีมาพอคน
ก็ถึงมาจ้ะถึงเดือนก็อยากอยากถึงมา ที่ย่างสามารถเลยบ่
ใส่กันนะดอกใหญ่ซ้ำเด็
ดอกมันท่านใหญ่ดอกจ้ะ
โอ้ว่าแต่เขามาหมองนี่ติเอาเฮ็ดนี่อย่างดำๆน่ะ
จ้า เฮ็ดไอ้ยูคานี่เนาะจ้ะ มันอันนี้มันจะบ่ขมจ้ะ
ดูว่า เขาจะเขาจะเขามากขึ้นกัน
บ่เห็นกันเลยจะมันหายากมันบ่ทันได้ใหญ่เท่าใดอยู่ เห็นบ้างบ่เห็นบ้างล่ะจ้ะ แต่อันนี้ก็แปลกๆค่ะใบไม้สีดำกระดอกสีดำใบไม้สีเหลืองกระดอกสีเหลือง
ใส่ละซอยดาวดิ
พูดเพิ่นว่าอุ้มปุ่มไป ไปเหี่ยว
เอา โอ้ยมันสิเห็นเนาะพี่น้องบ้าน ตากับมั่วมั่ว ปลาโค้งมาพี่ได้หน่อย แต่ว่ามัน เฮ็ดหยังนี่ เฮ็ดหยังนี่พี่น้อง เออดาว เฮ็ดอีหยังนี่ น้อยก็น่ะเฮ็ดหยังเกี่ยวบ่ เสี้ยนเบิ่งกันเสี้ยน
เฮ็ดอยู่บ่
เอา
หนูบ่กล้าเอาดอกว่าหนูบ่จักเฮ็ด
ติ
เนี่ยไม่เฮ็ดแต่เบียร์หนูบ่เอาดอก
นี่มันเกิดอยู่นี่
มันเฮ็ดแต่เบียร์
เขาไม่เฮ็ดเผิงกาวอยู่เนาะ
จ้าเฮ็ดเผิงกาวมันก็มีแต่นี้กาว
ไปย่างไปทางข้างหน้าพุ่นเด้อ ตรงไปข้างหน้าพุ่น ฝนฝนตกใหม่ๆอยู่พี่น้อง ดาว นั่นเฮ็ดปวกบ่นี่ นี่
ตาดี
เฮ็ดหยัง
ใจเบียร์
เฮ็ดไตเบียร์บ่
เออ เขาเอื้อนเฮ็ดปัวก็ได้
อืมเฮ็ดไตเบียร์พี่น้อง คันเฮ็ดไตเบียร์เฮาก็บ่เอา เฮา เฮาเอาแต่เห็ด เอาแต่เห็ดมากินได้ อันนี้เป็นป่าชุมชน หาอยู่หากินได้ เด้อพี่น้อง เฮาคือสิตาบ่ดีแต่เพิ่นคือพออยู่ อันป่าเห็ดป่านี่นี่เป็น ป่าเห็ดที่มาพอนี่หน่อยตะกี้แหละพี่น้อง นี่หน่อยเพิ่นอยู่วัดน่ะ เอิ้นว่าป่า อ่าป่าเห็ดวัดป่า คันข้าแต่ก้มหาเห็ดเพิ่นบ่ได้เบิ่งได้อละยอดมัน อืม มันคือมีแต่ โอ้ยเห็ดไตเบียร์บ่พี่น้องเห็ดอิหยังกัน เห็ดไตเบียร์ ออกดีอยู่เห็ดไตเบียร์ มาเที่ยวก่อนนี่เฮาก็มาตัด เขี้ยมันนอนไว้ คันเฮาตัดเขี้ยมันไว้แล้วมันก็บ่สูง
ไปแถวใดค่ะยาย
พุ่นทางพุ่นจ้ะทางหน้าเฮา ย่างไปเรื่อยๆไป ใส่กันเฮ็ด เพิ่นเพิ่นต่อยหยังก่อน โอ้หาไข่มดแดง นี่เดี๋ยวเขี้ยหนึ่งดาว
บ่มีอ่ะ
โอ้ นี่เขี้ยมันนอนพี่น้อง
ปวกนี่มันบานโหดเนาะ ไม่ออก
แย่ไข่มดแดงหมานบ่น้อ มันนั่นมันยังเป็นไข่หรือเป็นแม่เป้งแล้ว มันมันปลายปีแล้วมันจะเป็นแม่เป้งเลยพี่น้อง โอ้ยเป็นแย่ไข่มดแดง โอ้เห็ดอันนี้เกิดดีดีเห็ดเตเบียพี่น้องเนี่ย เกิดดีดี บ่แม่นอันที่เขาจะว่าเห็ดละโงกปลายู่บ่ดาว บ่แม่นบ่ ฮะ โอ้ยเห็ดไตเบียเบียแบบรุนแรงเลยพี่น้องพี่น้องนี่ แนวเฮามาหา หยอดมันพี่น้องพี่ แนวมาหา เห็ดไตเบื่อแล้วออกดีเนาะ ส่วนเห็ดบ่ไตเบื่อนั่น บ่ทันเห็น
ตัดอะไรอยู่ได้บ่
ส่วนมาก บ่แม่นเขาเจ้าหาหรอบ่ อืม คนกับเขามาหาอยู่หากิน เขามาหากินได้พี่น้อง นี่มักม่วง หมักม่วง โลนเต็มเลยพี่น้อง หมกโม่ง เบิ่งนี่ เห็นบักโม่งพี่น้อง เต็ม โอ้ เห็ดละโงก เห็ดละโงกพี่น้อง คนก็มาหาอยู่พี่น้อง หาอยู่หากิน พอกัน ไป ผู้ใดดวงดีกับพ่อเฮ็ด ไผดวงดีกับมัน เอาหมกมวยมันสุกเหรอตัวนี้ นี่หมกมวยสุกพี่น้อง โลนแล้ว โอ้หมกมวยมันสุกแล้วพี่น้อง วัง สี่หามือสองสามมือหัน มาบ่ทันสุกอยู่ โอ้ ป้าดสุกแล้วพี่น้องเนี่ย หมากมวย หมากไม้ปลา นี่หน่วยสุกมันพี่น้อง โลน เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่ง นี่ เอาไปตุ่ม แห้งเอาไปตุ่ม นี่ เอาเจ้าบ้านได้จักดอกบ่หน่อย
ว่ายังบ่ได้ มันบ่เห็นหยังจักดอก แต่เขี้ยมันยังบ่เห็นเลย
เออ เพราะท่านเห็น จักแนวแม่นบ่ แต่เบียร์มีอยู่เนาะ นี่เขี้ยมัน ตัดไปแล้วมันก็ขึ้นอีกเนาะ ขึ้นไปสูงคือเก่า ป้าดเขาเจ้าเคลียร์เห็นอย่างบุดาว นี่ เจ้าเห็นอยู่บ่ เห็ดเผิงอยู่ค่ะ เฮาคือบ่เห็นจักดอก เห็นห้อยเคียอยู่เนาะ เคียเห็ดเผิงขม เป็นตะเห็ดปวกเห็นหยังออกดีอยู่พี่น้อง นี่ ยอดมัน อันนี้เนี่ยมาหา มันแดงเลยล่ะ มดแดงอยู่เขี้ยมันหลายทีพี่น้อง